สวัสดีครับวันนี้ครับพอดีผมมีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมคุณแม่นะครับ แล้วก็พอดี ที่ผ่านมาเนี่ย พอดีคุณแม่มีปัญหาเรื่องการปวดเข่านะครับ แล้วก็เลย ส่งตัวสารอาหารมาให้คุณแม่ทาน อยากจะให้คุณแม่เล่าให้ฟังครับว่าเริ่มต้นเลยคือเป็นยังไงบ้างครับ
เริ่มต้นปวดเข่า ปวดเยอะมาก ปวดถึงกับเดินไม่ค่อยได้เลยขี่จักรยานก็ไม่ได้ แต่มากิน ตัวเนี้ย กินไป2 ชุด รู้สึกมันดีขึ้น
แต่ช่วงแรก คุณย่าก็ เหมือนกับว่าไปหาหมอแล้วหมอจะให้เปลี่ยนเข่าใช่ไหมครับ
จ้า หมอไปหาหมอหมอบอกว่าฉีดคนนี้เป็นเข็มสุดท้ายแล้วนะยาย เดี๋ยวจะต้องถ้ามาอีกคนนี้ก็ต้องผ่าลูกเดียว
พอดีผมได้ยินว่าพอคุณย่าจะไปเปลี่ยนเข่า ก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ไม่ต้อง ไปเปลี่ยนเลย แล้วก็เลยส่งสารอาหาร2ตัวนี้แหละครับ
สาร 2 ตัวเนี้ย
เอามาให้ทาน คือแล้วทาน เดือนแรกอะครับเป็นยังไงบ้าง
เรื่องแรกกิน แทบเดินไม่ได้เลยปวดปวด เดินก็ไม่ได้
ขี่รถก็ไม่ได้
ก็ ขี่จักรยานขี่ไม่ได้เลย พอมากินไอ้นี่2 ชุด
เหมือนกับว่าชุดแรกเรายังทาน ประมาณว่ามันปวดที่เดิมใช่ไหมครับปวดที่หัวเข่าเยอะๆเลยใช่ไหมครับพอทานชุดที่2เป็นยังไงครับ
จ้า จ้า รู้สึกมันเบาขึ้น รู้สึกเวลามัน กิน ชุดที่2เกือบจะหมด รู้สึกขี่จักรยานได้
เดินได้
เดินได้
เดินได้สะดวก
เดินได้ดี รู้สึกไม่ปวดแล้วนะ
และตอนนี้ก็คุณแม่ก็ทาน แล้วก็ทานตอนนี้ก็ทานบำรุงต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
จ้า ลูกชาย ให้มาทานต่อไปเรื่อยๆ3 ชุดแล้วค่ะหลับสบายค่ะ เพราะว่าย่าเป็นคนหลับยากอยู่แล้ว มากินตัวนี้
อายุสูงแล้ว
หลับสบายค่ะ
อายุ74 75แล้ว
ย่าหลับยาก
ระบบขับถ่ายก็ไม่ดีด้วยใช่ไหมครับ
ระบบขับถ่ายก็ไม่ค่อยดี
พอทานไปประมาณอาทิตย์แรกใช่ไหมครับแล้วก็อาการดีขึ้นใช่ไหมครับ
จ้า เดี๋ยวนี้หลับสบายแล้วค่ะ เขาก็หายปวดแล้วเดินได้ดีแล้วแต่ที่แรกๆอะวัดวาไปไม่ได้เลยนั่งไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนกับลูกได้แล้วค่ะ
ครับผมก็ถ้าใครสนใจ อยากจะลองมาสอบถามดูแล้วก็อยากจะมาพูดคุยทักมาใต้เพจนี้ได้นะครับ